จ้า
โอ
กสิบอกว่ามันนี้โซ่ล่ะอลังการแห้งอย่าฝ่าวเมื่อเด้อแม่เด้อถ้าเบิ่งถ่ายกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสะก่อนแล้วก็มื้อนี้บ่แม่นว่าแต่สิมีแต่สาวน้อยเด้อจ้าโตเกียวค่ายโตเกียวมิวสิกก็มานะคะ
้ เออ มาทั้งค่ายเลย
สำหรับ เอฟ ซี ค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อจ้าเด้อ สิได้เบิ่งความมั่นความมวลเนาะค่ะเนาะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในเด้อจ้าอย่าฝ่าวกลับผู้ใดกลับนี่คือพลาดโลดล่ะสิบอกให้
<laughs> เดี๋ยวเราเพลงแรกเลยไหมครับน้องเพลงอะไรดีเอ่ย อยากฟังเพลงอะไรกันครับ ปึ้ม <laughs> เด็กอาจารย์ครับ มาครับถ้าพร้อมแล้วให้น้องเช็คสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวทาอาจารย์ก่อนก็ได้ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาแต่ทางใดเนาะจ้า ศรีสะเกษ โอ้เนาะ
รอสัก โอเคก็เดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนข่องบอสโจและซอนุชนะครับกราบขอโทษด้วยจริงๆครับเนื่องจากฝนมันตกตอนนี้เอ่อเดี๋ยวรอนักดนตรีเซตสักไม่เกินสองนาทีก็จะเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิงร้องให้ฟังนะตอนนี้เลยนะครับรอสักครู่นะครับนะครับนักดนตรีครับถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้หน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อโอ้โหแต่ดีใจมากเพราะว่า
ใช ใช่ค่ะ แม่นค่ะดีใจ
มาตั้งแต่หกโมงเนาะ
แม่น
แฟนๆก็ยังไม่หนีเราไปไหนเลยอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อปีนี้อลังการแห้งค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จ้า
ครับ มาครับ
พ่อโจ เพิ่น สุดยอดแห้ง
เรามานั่งคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องฉากเลย
อีหลี แม่นจ้า
อุ้งอิงครับมันแตกต่างกับปีที่แล้วเยอะไหม
อันนี้แหละเขาเรียกว่าอุ๋งอิงเป็นเหตุ
อ่า
<laughs> เอาติพ่อ
ยังไงครับ
ฮะ
ยังไงครับพ่อ
เอาอุ๋งอิงเป็นเหตุที่เพราะว่า
อ่า
ของเฮียหน่อยออกไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ลำเพลินโชว์ออกไปแล้วบอกว่าไม่ได้
อาจา
งานนี้เพื่อลูกสาว
รย์ครับ ถูกต้อง
ทุ่มทุนสร้าง
ครับ
เออมันไปหลายบาทที่นุ่มโชว์แต่บอกว่าไม่เป็นไรขอให้ถูกใจแฟนเพลง
ใช่ครับ
นี่
เฉพาะโครงทัสนี่นะฮะเกือบล้านนะครับ
อันนี้ปิดโรงงานทำเลยเฮียหน่อย
ฮะสั่งเลย
ปิดโรงงานทำเลย
เพราะว่าเร่ง
ใช้เวลาอยู่เจ็ดวัน
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตโทรไปทางบริษัทเลยบอกว่าอย่ารับงานใครขอสาวน้อยก่อน
ให้เสร็จ
ให้เสร็จก่อน
และ import เข้ามาด้วย
ใช่
ในประเทศไทยไม่มีนะฮะ
ไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ แรงบันดาลแรงบันดาลใจครับ
พี่นี่ แรงบันดาลใจ
คิดว่าบอสเรามาจากไหน
ก็พาลูกสาวไปที่ที่ไหนนะ ดิสดิสนีย์แลนด์
ญี่ปุ่นดิสนีย์แลนด์
ไปทั้งฮ่องกงไปทั้งญี่ปุ่นแล้วไปเห็น
ค่ะ
พ่อ
มา
จ้ะ
ออนซอนอีสานกับมาสวัสดีออนซอนอีสานนะคะ
โอ
สวัสดีครั้ บ
จุดโซนจะนั่งพุ่นนะครับอีสานไกด์ก็มีวันนี้อีสานไกด์อยู่ไหนจ๊ะไอมาแล้ว
อ่ะ อีสานไกลโอ้
เอาอยู่น้ำกันครับออนซ่อน
ใช่อ่ะ
อ่ะแต่เราดีใจเราภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือถึงแม้ฝนจะตกไม่ทราบว่าจะเล่นใช่ไม่ทราบว่าจะเล่นได้หรือไม่ได้
แต่ทุกคนไม่ถอย อืม
แต่ก็ไม่มีใครถอยและไม่มีใครบ่นเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือเอาใจไปเต็มๆเลย
สุด
นี่สุดๆเลยนะครับ
สำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี มาหน้างานแล้วโทรเอิ้นเด้อพี่น้องเด้อโทรเอิ้นคนทางบ้านมาเบิ่งเด้อจ้า
มือนี่กระสิกไหลไปจนจบสคริปต์
แม่น
มันสิไปสามโมงเช้าสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าแล้วแต่
ๆจบ
แม่นบ่
ไม่มีตัดสคริปต์เลย
เอาให้จบ
บ่มีตัด
เอาให้จบนะครับวันนี้อาร์ติเตอร์
พอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นอยากงานเพิ่นก็ยังมาหาเฮาได้เล่นซ้ำนี่เฮาก็ต้องเล่นให้เพิ่นเบิ่งได้แม่พ่อ
นั่นแหละ
ถูกต้อง
มันคือบอกไงคือพญจูแท้หรอเดี๋ยวนี้แม่
เราเราเราต้องเดินหนีเลยพ่อถอย
ใช่
ต่อต่อ
อีหลาสู้ตายได้จ้ามื้อนี้
แต่ ถูกถูกแบบที่แบบที่น้องพูด
เออเออ
อ่า
เลยเนาะเขามาจากที่ไหนที่ไกลเขายังมา
ใช่
แม่น
ได้
ใช่
เพิ่นลำบากแฮงเด้ได้ยินข่าวว่าพ่อพ่อแม่
ใช่
เอฟ ซี ลางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น
ฮะ
ว้า
ขับมาเด้พ่อขับ
มาแต่ใส่ลูก
ว
มาจากกรุงเทพก็มี
ใช่
ป้า
เมื่อกี้เจอแก๊งหนึ่งมาจากกรุงเทพทั้งแก๊งเลยตรงนู้นนะฮะ
ด นี่
กรุงเทพนี่ครับ
แน่นไหนครับคนกรุงเทพครับโอ้
ไหนคน
ยมาจากกรุงเทพนะครับ
มาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
ให้ถามแน่ค่ะ
ไม่
ครับ
กรุงเทพกับกทมนี่แม่นอันเดียวกันบ่
คนละอันครับ
กทมนี่ กลางทุ่งมหาสารคาม
เหรอคะ พี่น้องเป็นจังไหนอยู่ทางไหนจืนบ่
มันน้ำพอใหญ่ครับผ่านนี่เลย
ใส่
ฝน
ป้าดพ่อใหญ่ครับผุนบนครับผ่าน
ลาบอกแล้ว
นี่ครูเจ้าจะเป็นผู้นี่ผู้นั้นพ่อแมน
อย่าเฝ้าแม่ลาบอกแล้วว่าอย่าปักตะไคร้เป็นไดบัดเทื่อนี่
มัน
ปักกับปักบ่ถือบัดเทื่อนี่
อุ้มผ่า
เอาเสียงขึ้นมาแต่เถิงลูกสาวข่อย
จ้ะ
เมื่อเมื่อวาน
ปิดปิดวาจาสองวัน
ปิดวาจาสองวัน
ใช่
ปิดคือบ่เว้านำผู้ใด
เออ บ่บอกบอกว่าได้
ปิดวาจาสอง
อุ้งอิงลุงอยากรู้ว่าแรงบันดาลใจชุดนี้มาจากไหนเนี่ย
จ้า
<laughs> อ่ะแครอท ได้แล้วใช่ไหม อยาก
ขออีกนิดนึงค่ะขออีกนิด
จากน้อย
พอพอยุดพอยุด เพื่อนว่า เวทีสาวหน่อยปีนี้ตัวหนังสือมันแลนได้พร้อมเด้อพ่อ
ใช่แล้ว
แม่
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าของแท้
เนี่ย
นี่
ของแท้ใช่
เวที ตั้งอยู่บ้านแพงแลนไปอ่านอยู่ขอนแก่นเด้อพ่อเด้อ
โอ้ย
โอ้ย หาสุกแฉวเอ้ย
มันมันแลนได้เนาะ
มันเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นอันนี้ยังก่อนละเขาเอิ้นระบบออโตเมติก
ใช่ ระบบ
มันอ่านว่าจะไหน
เออสาวน้อยเพชรแพง
เออผมอ่านเป็นผมอ่านเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ะ
ใช่ปีนี้
ป้าด พูดไหนต่อ
ใช้ ใช้จังหวะนี้โปรโมทเลย เออ โอ้ขอบคุณนะครับปีนี้เราทั้งสองวงทั้งสาวน้อยเพชรแบงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เราใช้เครื่องเสียงของช้างออดิโอ
ถูกครับเหมือนกันทั้งสองชุดเลย
นี่
บ่อยแต่
นะครับ
บ่อยแต่แต่เหยียบขึ้น
เพลงไหน
ผู้ถับนั่งอยู่เฮี้ยนกับเด้าเออ
แต่ว่าเสียงดีมาก
ครับ
เออเพราะมันธรรมดาดิ
แต่ว่าตอนนี้เสียงหลาบ่ทันมาปานใดแต่ก็สู้ได้บ่
โอ้ยมามาต้องมาได้ลูกมือนี่บ่มาบ่ได้
ต้องมา
บอกมาไม่ได้
เออ
สิอยู่นำพ่อแม่เอฟซีจังหวัดสอดแจ้ง
มันบังคับได้ด้วยอ่ะ
ไม่ที่จริงบอกว่าให้ไปนอนสักวันแหละจังมา
พุ่นล่ะ บ่ล่ะก็เป็นห่วงเนาะ
ก็
มัน
ไม่ยอมถอยไปไหน
ล่ะก็
มันเป็นหน้าที่
แม่นล่ะเป็นห่วงพ่อแม่เอฟซีด้านหน้าเวที
แม่นบ่สั่นพอยุทธ เออคันบ่มาหาพี่หาน้องหาเพหาหมอ
พ่อแม่
มือนี้กัจิไปหามือไหนสันมือนี้มันเป็นมือปฐมมาฤกษ์อะ
แม่น
คือจังคือจังเขาขึ้นเฮียนไม่ใส่หยาบ่ท่านเต็ม
เออ
ก็ต้องได้รับพรจากพี่จากน้องผู้เพิ่นมาแต่ทางไกลตั้งแต่
แนวใดแม่ แบบใดจ้ะ
เนี่ยก็เอาเมื่อเป็นปฐมมาฤกษ์เฮาก็เอาพรจากพี่จากน้องก่อนสิออกจากบ้านไปหาเงินหาค่ำมันตัวลูก
แบบใดจ้ะ
เออ
เข้าใจบ่
อ๋อจ้ะ
มันคือบอกเป็นเลียงเป็นเล่าเป็นสาระดีเด่น
เอาบ่ว่าไปเลี้ยงไปเล่าจังไดดอกมืออื่นมือฮื้อกันมันออกงานแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนี่
จ้ะ
เออ
แม่น
เอา
โอเค
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะทุก
เอา
เอออ่ะ
คนครับไว้
จ้า
มา
นะต่อไปนี้เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับกับเพลงแรกของเราในวันนี้
อุ้ย กับผลงานเพลง
จัดเลยครับ ขึ้น
อาจารย์คะซ้อมบุษบากรก็ได้ค่ะ
เย
อ่ะเป็นกำลังใจพี่น้องขา
้
บ่ลองบ่แล้วลูกสาวข่อยกวนอยู่น่ะขึ้นพ่อขึ้นขึ้นจะได้ฝนตกอยู่คนนี้ต้องขึ้นได้ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่ยกให้รอบๆเข้ามาเด้อ
แต่ว่า
เฝ้าเข้ามา
คอยได้ยินเสียงอีหลาสูบเกิบน้ำกับสิบทัด
วัดซื้อร้านไหนเนี่ย
อันบ่ได้ซื้อ
เนี่ยไหน
ไปวัดไปวัดมือเศร้านี่
ไปวัด
จ้า
วัดไหนครับ
อันปัดปัดป้าบ้านเขาเนี่ยล่ะหลวงพ่อถอดไว้แต่กุฏิเขาได้เก็บใส่ถุงเรา
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้
มันเหมือนแครอทเลยอ่ะ
มันหัวฉลอด
โอ้ โอ้
ไม่อยากคือเห็นตั้งใจ
เสียงโท
เสียงบ่ท่านมาเต็ม
ขึ้นเลขกันเลยค่ะอาจารย์
ผมเพิ่นว่าไปเลยเพิ่นว่า เสียงสิแหบสิแหงไปแน่ ขอประท่านอภัยมานี่หลายๆ โอ้ มาแต่ใส่น้อนี่เนาะ ออกมาคือได้เงินปับแปบหลดแต่คือมันแต่
เอา เป็นน้ำข้นตัว
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลมพลีดอกสีแดงน่าชื่นชม ลมแมลงมาดม ขอบคุณค่ะ บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสมสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือให้เขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลมมีดอกสีแดงน่าชวนชมลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ให้เขาเด่นให้เขาชมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมให้เขาเด่นให้เขาชมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาที่ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขา พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงาย ขอบคุณค่ะอาจารย์